คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเค สวัสดีครับ พบกับช่องของลุงพาเพลิน V ห้า นะ เอาเป็นว่าลุงไม่ได้เล่น Lucky Time มาสักพักแล้วนะ วันนี้ขอจัด Lucky Time หน่อยแล้วกันกับเกม Mahjong Ways ภาคสองนะแจ้งเข้ามาโดยผู้บ่าวทุนน้อยนะ เหมือนเดิมนะสามค่ายนะ ลุงจะมาขอจัด Mahjong Ways สองหน่อยแต่ แต่ประโยชน์หลักๆเลยนะของกลุ่มคือนี่เลยข้อมูลข้อมูลที่พูดกันในกลุ่มเนี่ยลุงมองว่าเป็นประโยชน์นะเผื่อบางคนนะเล่นคนเดียวปั่นคนเดียวไม่รู้จะคุยจากใครมาหาข้อมูลมาดูเพื่อนสมาชิกเราคุยอะไรกันเกมไหนปั่นแบบไหนวิธีเล่นแบบไหนหาข้อมูลได้จากในกลุ่มเลยนะคอมเมนต์แรกนะทางเข้ากลุ่มเผื่อบางคนอยากจะมาคุยพูดคุยเล่นด้วยกันก็จัดไป โอเคมาทุน หนึ่งหมื่น บาทนะแต่ออกตัวอีกนิดนึงนะไม่ได้การันตีว่ามันจะแตกนะแต่อย่างน้อยๆมาเป็นตัวเลือกตัวช่วยให้เราตัดสินใจได้อีกสักอย่างอะ่ะ บางคนแม่งเสี่ยงเซียมซีเล่นก็มีนะ เห็นคุยกันบางคนแบบโยนหัวโยนก้อยนับหนึ่งถึงสิบนะติดเกมไหนเล่นเกมนั้นนะมา ยากไปแบบนั้นมาลุ้นกับลัคกี้ไทม์ดีกว่า แม้จะไม่ได้การันตีแต่อย่างน้อยๆกูอุ่นใจกูบอกเลย มีดีกว่าไม่มี แต่ถ้าจะให้ดีมีแล้วก็แตกมาด้วยเลยจะดีมากนะ มองไปที่กำไร สามสี่ พันนะถ้าได้ก็วิ่งทันทีเหมือนกัน ดอกนี้สวยแปดสิบห้ายังเบาอยู่ มาตัวถูกก็เบาแบบนี้แหละ เกมใหม่ของ พี จี ไปเล่นกันอย่างแม่มังกรชัดๆนะ ตอนเล่นยังไม่คิดอะไรนะพอไปเห็นไปเลื่อนไปทำปกโอ้โหติดไวเว้ยพอเลื่อนทำปกอ้าวแม่มังกรนี่หว่ามาเบ็ดห้าสิบดีไม่ดีอ่ะถ้าเกิดจังหวะดีๆเบ็ดห้าสิบนี่รวยกระจายเหมือนกันนะ อาจจะไวอาจจะไวเดี๋ยวลองดูกันเลยลูก มาสักห้าพันห้าพันกูออกเลย ไปนอนตีพุงให้สบายเลยเออขยับมาคูณสี่ตั้งไว้ตั้งไว้ขยับไหมโอ้โหไม่มีวายว่ะ ไม่มีวายก็งานยากแล้วว่าสองร้อยห้าสิบห้า ปึ๊บคำนวณมาก่อนให้ติดวายมาก่อนให้ติดวายมาก่อนแถวสาม มาโอ้โหสองกับสามดอกนี้เต็มเต็มตัวแพงมั่งเออติดตัวแพงมาสองแปดสองศูนย์ กูดูทรงแล้วไปไวซะแล้วรอบนี้ ไม่ต้องไปไกล ไอ้เหี้ยลักกี้ลักกี้ของแท้อีก เจ็ดพัน โอ้โหโอ้โหมาอีก สามพันหกร้อย ไอ้ชิบหาย โอ้โหมึงจะไม่ให้กูแบบหายใจหายคอเลยใช่ไหมวะไอ้เหี้ยแจกเหมือนลีกบอทเลยดูดิ เออโอ้โหไม้นี้ไม้เดียวสองหมื่น แล้วคนอื่นในกลุ่มเขาจะเล่นกันยังไงอ่ะถ้ามึงจ่ายแบบนี้ โอ้โห โอ้โหคนอื่นเล่นกันยังไงก่อน รอนี่เจ็ดหมุนปลากำไรไปสองหมื่นแล้วเฮียใช้เวลาไม่ถึงสามนาทีอ้าวกูลืมกด โอ้โหสองหมื่นสามร้อย โอ้ เฮียกี่นาทีอ่ะ ไปต่อลูกสี่หมุนสุดท้าย โอ้โหจบจบรอบนี้คือพอเลย เย็ดอื้อหือมาฟรีในฟรีอีกสักรอบสิ โอ้ตาสว่างเลยเที่ยงเที่ยงแบบนี้ แหมยังโอ้โหวายสองกับสามลุ้นกันอีกลุ้นกันอีกแม่งไม่มีวายแต่ว่ารอบนี้อึ๊บมากันอีกวายสองกับสามไม่จบยังยังไม่จบอีกห้าร้อยห้าสิบเอาดิเออวายแถวสามคูณสิบอีกสักแหมอยากได้อีกสักชุดแม่งไม่มานะ โอ้โห สองหมื่นสามกำไรบวกมายังไม่จบยังไม่จบนี่คือครั้งแรกโอ้โหเข้าฟรีครั้งแรกแม่งจ่ายสักขนาดนี้ สามพัน กว่าดอกนี้ สองพันเก้าร้อยสามสิบ โอ้โห อีกสักชุดสิสุดท้ายมาไหมสักชุดแม่คิดว่า สองหมื่นสามพัน ไอ้เหี้ยเบ็ดหน้าสิบพูดไม่ทันขาดครับว่าเบ็ดหน้าสิบถ้าดีๆอ่ะมีกระจุยกระจายนะโอ้โหมึงชดเชยชดเชยกี่วันให้เก็บกดอะไรวะเนี่ยดูมันจ่ายดิ ที่เงียบก็คือลุงแบบ เวลาได้เป็นหมื่นแบบนี้ใจเต้นผิดจังหวะทุกทีไม่กล้าพูดไม่กล้าดีใจเยอะเหี้ยกลัวหัวใจวาย โอ้โห จบไม่ไปต่ออยู่แล้วจบเท่านี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดเอาขอออกสามหมื่นเดี๋ยวขอเล่นสักสองพันเจ็ดโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกือบอีกรอบ เกือบเกือบยัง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 ไม่จบได้ลุ้นอยู่ คิดว่าจะมีให้ซีดอีกสักรอบหนึ่ง เดี๋ยวขอเล่นเบ็ดร้อยอีกสามสิบหมุนขอเล่นเบ็ดร้อยอีกสามสิบหมุนคือพูดง่ายๆลุงขอออกสองสามหมื่นกลมอ่ะถ้าเกิด ไม่จ่ายเลยนะแต่ถ้าเกิดจ่ายเพิ่มก็โอเคอยู่นะ โอ้ยแต่ขอพักหายใจหน่อยนึงขอนั่งเชียร์นั่งลุ้นบ้างเว้ย ไปขอเป็นเบ็ดร้อยสามสิบหมุนนะคิดว่าน่าจะไหวนะ สองพันห้าร้อย บาทเนี่ยเพราะว่าลุงตั้งใจจะออกที่ สามหมื่นกำไรขอสองหมื่นกลมๆโอ้โหแล้วไปให้ไปเล่นค่ายอื่นได้ไงดู พี จี ครับลุงนี่อาจจะเป็นเพราะลุงไม่วอกแวกเลยมั้งเล่นแต่ พี จี นะแล้วดูจ่ายดิ จะไม่ให้รักได้ไงอ่ะไอ้บทได้ก็ต้องชมมันหน่อยนะแต่บทแดกก็ด่าเหมือนกันนะ โอ้โห จบนี่เดี๋ยวนั่งดูสีกากอฟต่อเลย โอ้ยสบายใจบอกเลยใครเจอแบบนี้ก็สบายใจเหี้ยแตกตั้งแต่ตั้งแต่สองสามนาทีแรกอะแบบจบงานแบบไวมากวันนี้อุ้ยอยากได้แบบนี้ทุกวันว่ะ โอ้โหถ้าจ่ายแบบนี้ทุกวันแม่งไม่ต้องทำมาหากินแล้วมั้งกู ปั๊บไว้แถวสาม ขยับต่ออืมไหลมา แม่เปลี่ยนอาชีพเป็นนักพนันดีกว่ามั้งกูว่านี่เออคูณห้ามา อือหือสามหมื่นสอง โอ้โห เล่นยังไงให้หมดวะ สิบเจ็ดหมุนสุดท้าย อ่ะพอละพอละสิบเจ็ดหมุนนี่มันมีอยู่พันแปดยังไงก็เกินสามหมื่นชัวร์ ป๋าไปกันเรื่อยๆเลยลูก สบายสบายไว้ สามมาสบายสบาย แม่ไม่ต่อนะถ้าได้ห้าขีดนั่นมาครบสี่แถวเลยโอ้โหลุ้น scatter bet ร้อยนี่ถ้าเข้า bet ร้อยนี่กูลุ้นครึ่งแสนจริงนะนั่น แดง แม่ไม่แดงนะแม่งแอบลุ้นให้เห็นสีแดงสักช่องนะ ไม่แดงไม่แดงถ้าไม่แดงก็ปั่นกันต่อ โอ้ scatter แม่งไม่มีคำนวณเลยดีที่ว่าได้ไวนะ โอ้โหถ้ามาแบบนี้ทุกวันจะอยู่ยังไงวะเนี่ยยังคิดไม่ถูกทีตอนนี้ ไม่เข้าใจเลยวิถีคนจะชนะทำไมมันมาแบบนี้วะ ตู้มเดียวดอกเดียวสองหมื่นกว่า bet ห้าสิบบ้าไปเลยนะ โอ้โอเคเอาเป็นว่าลุงขอไม่ไปต่อแล้วกันนะขนาดนี้ถ้าไปต่อก็จริงๆอีกห้าร้อยกว่านี่เอาครบห้าร้อยซะ โอ้ยแต่จริงๆนะ มาไวเกิน ไม่อยากเลิกเลยแม่งโคตรมีความสุขเลยตอนนี้พักดีกว่า อีกหนึ่งเรื่องนะถ้าจ่ายขนาดนี้มึงอย่าทะลึ่งเล่นจนกลับไปแพ้นะ โอ้โหถ้าได้ขนาดนี้แล้วเล่นกลับไปแพ้นี่ควายเลยมึงบอกคำเดียวว่าควายชัดๆโอเคลุงขอออกสามหมื่นกลมๆไปเลยเอ้ายังไม่จบอีก แม่งพอตั้งใจออกมึงไม่ให้ออกอะคำนวณมา คำนวณมาสี่ร้อยกว่า ที่เล่นก็กะลุ้นให้มันบวกเพิ่มอีกสักพันนะอือหือของฟรีของฟรีเอ้ย มาแค่เสียว ปั๊บสุดท้ายแล้วแหละไม่มาแล้ว อ่ะจบสมบูรณ์แบบเอาเป็นว่าใครสนใจเข้ากลุ่มแบบตะกี้นะอาจจะอยากมาลองวัดมาเล่นเองเหอะกับ Lucky Time เชื่อลุงอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคอมเมนต์แรกใต้คลิปนะถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะจ๊ะโอเคไปเราวันนี้บ๊ายบาย
没事啊，快点打。